โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการคิดก่อนเทรดประจำสัปดาห์วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์นี้ก็เป็นวันเสาร์หลายๆอย่างนะ ทั้ง ฮาโลวีน ลอยกระทง แล้วก็วันนี้เป็นเรื่องของ blue moon blue moon นะครับ blue moon ดวงจันทร์สีฟ้า เดี๋ยวลองลองไปดูซิว่ามันจริงหรือเปล่านะว่าดวงจันทร์สีฟ้าจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ในเรื่องของการวางแผนการเทรดหรือต่างๆว่ากลยุทธ์การเทรดเราจะเราจะยังไง เราจะวางไว้แบบไหน แล้วในสัปดาห์หน้าทิศทางมันจะเป็นเช่นไร โอเคไหมครับ เราต้องมาคุยกันอะเราต้องมาติดตามหรือว่าเราต้องมาคอยคอยดูตลาดนะว่าทิศทางของตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ทิศทางของตลาดแต่ละตลาดแต่ละอย่างจะเป็นแบบไหนนั่นเองเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกของเราก่อนเลย คือตัว วี ไอ ซี Index เอ่อเหตุการณ์เนี่ยถ้าทางมันจะ มันจะแบบตลาดเนี่ยน่าจะแบบซบเซานะครับ ดีดีต่อตลาดทองไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่า วี ไอ ซี Index เนี่ยชูดขึ้นมาอยู่ วี ไอ ซี Index ยังขึ้นอยู่นะครับ วี ไอ ซี Index ขึ้นมา ถามว่าเมื่อสักเมื่อวันศุกร์จริงๆ วี ไอ ซี มันลงมานะ แต่ดูจากที่มันขึ้นไปถูกไหม มันมีการเหมือนกับระหว่างวันเนี่ยมันมีขึ้นไปทำ new high หรือว่ายังไม่ยังไม่เชิงทำ new high หรอก เรียกว่าทำ high แล้วกันนะครับ แล้ว low ยังไม่ต่ำ อาการแบบเนี้ยเรียกว่ายังไม่ดียังไม่ดี บ่งบอกว่าตลาดเนี่ยมียังมีความกลัวอยู่ ยังมีความกังวลอยู่นะครับ ยังมีความกังวลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องคอยติดตามกันต่อว่าตลาดจะเป็นเช่นไรนะ ตลาดจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากตลาดต่างประเทศก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นกันตัวที่ตัวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปิด week ไปเป็นไงครับ เหมือนกับจะเป็น doji นะ เหมือนจะเป็นพยายามเป็น doji แล้วมันพยายามจะ break เนี่ย break ตรงนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย มันพยายามจะเบรกแต่แต่เบรกไม่ไหว แต่เบรกไม่ได้นะครับ พยายามจะไป พยายามจะไป แต่ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายถ้าเกิดมันไปต่อไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องแบบย่อลงมา ย่อลงมาเนี่ยแนวรับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย time frame day time frame day เนี่ยก็อืมมีแนวต้านอยู่สักประมาณนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ก็ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย อ่ะ แนวรับก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้เลย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อันนี้คือแนวรับที่ที่คาดว่าควรจะเป็นของตัวดอลลาร์ เอ้ยไม่ของตัวดาวโจนส์ใน time frame day นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู DAX กันบ้าง เรามาดู DAX time frame week นะครับ DAX time frame week เนี่ยก็เรียกว่าเป็นไง อ่า ออกแนว sideway ออกข้าง ซึมซึมออกข้างไปนะ ออกข้างไปเรื่อยๆตรงนี้ ตัว DAX เนี่ย อืม มันซึมออกข้าง เพราะฉะนั้นตลาดมันยังไม่ชัดเจนสำหรับตัว DAX เอง time frame week นะ ถ้าเกิดเป็น time frame day อ่า time frame day ดีเนี่ยยิ่งชัดเลยเป็นไง sideway เพราะฉะนั้น DAX มีโอกาสที่จะเป็นไง ย่อ ถ้าเกิด DAX จะหลุดเนี่ย เอ่อ ก็ที่หลุดตรง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ มันก็จะเป็นไง ตลาดก็จะเริ่มลงแล้ว ทีนี้ถามว่า อืม ถ้าตลาดเป็นแบบนี้ เอ่อ กองทุนยุโรป กองทุนยุโรปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับ กองทุนยุโรปก็มีโอกาสที่จะลงมาได้ เพราะฉะนั้นก็ก็ให้ระวังไว้แล้วกันสำหรับกองทุนยุโรปนะครับ ใครที่ถือกองทุนยุโรปอยู่ก็ก็ต้องระวังนะ ก็ต้องระวัง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูห่างเสง ห่างเสง time frame week นะครับ ห่างเสง time frame week เนี่ยก็เป็นไง มัน มันยังไม่ผ่านนะ มันยังไม่ผ่านเนี่ย มันมันยัง sideway ตรงมาติดตรงนี้ แล้วก็เด้งย่อเห็นไหมเนี่ยรอรอมันทะลุผ่านตรงนี้ ถ้าเกิดมันทะลุผ่านตรงนี้ได้ผมว่ามันมันไปต่อ มันไปต่อได้อีกนะ มันไปต่อได้อีก โอเคไหม ประมาณนี้นะ ทีนี้ต่อมามาดู time frame day กัน time frame day อ่ะ นี่ไงติดตั้งอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย อันนี้คือห่างเสงห่างเสงนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูที่ญี่ปุ่นนิกกินะครับ นิกกิเอ่อ นิกกิเองเนี่ยก็มีแนวต้านอยู่ตรงแถวๆเนี้ย มีแนวต้านตรงนี้มา มาสักระยะละ สองหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับ ตรงนี้คือของนิกกิเอง Time frame day ล่ะ Time frame day นะครับ Time frame day เนี่ย อ่า ตรงนี้นะครับ ของตัวญี่ปุ่นนิกกิอิก็เป็นตรงนี้ สองหมื่นสามพัน นะ สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน ตรงนี้เลยนะครับ แนวรับของญี่ปุ่นนะ แนวต้านเพราะตอนนี้เหมือนกับมันก็ติดหมดเลยนะครับถูกไหมแบบติดติดไปหมดนะ ติดติดติดทุกอย่างนะ ติดเลย <laughs> ติดจังนะ ติดติดหมดเลยนะครับ เราไม่รู้จะยังไงละนะ ต้องรอดูตลาดจะเป็นเช่นไร น้ำมัน โอ้นี่น้ำมัน น้ำมัน มาดูน้ำมัน time frame week หน่อย น้ำมัน time frame week เนี่ย อ่า เป็นไง หลุด low มาตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ขึ้นถูกไหมยังไม่ขึ้น ยังไม่สวยเท่าไหร่นะสำหรับตัว time frame week มาดู time frame day หน่อย โอ้ time frame day อย่างที่ดูไว้เนี่ยเป็นไงครับ น้ำมันคือเป็นไง ติดต้านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน หลุดตรงนี้มาเป็นไง มีน้ำมัน น้ำมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไงครับ ลงต่อ โอเคไหมน้ำมันมีแนวโน้มที่จะลงต่อ ดูดูมาแล้วหลายๆตลาดเป็นไงบ้างตอนนี้ ยังไม่ work สักตลาดเลย ตลาดยังมาดูไม่ดี เดี๋ยวเราไปดูทองคำกันหน่อย ไปดูทองคำใน BizNews กันนะ ไปดูทองคำผ่าน BizNews ทองคำนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ จี แอล เออ แปลกเนี่ย ทองคำเห็นไหม มีติดต้าน ติดต้าน ติดต้าน เหมือนจะพยายามจะเบรกเส้นนี้ เส้น trend line ขาลง ทองก็ไม่ไป แล้วทองเนี่ย ดูตรงนี้นะครับ ทองดูตรงนี้ ตรงนี้อ่า ตรงเนี้ยเป็นช่วงประมาณเดือนสาม ทองมีการย่อลงมาตรงนี้ แล้วก็มีการขึ้นมา หลุดเส้นเนี้ย หลุดเส้น moving average ตรงเนี้ยนะครับปื๊ดเป็นไง อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบกี่เดือน ห้า เจ็ด เดือน ประมาณ เจ็ด เดือนนะ ครั้งแรกเลยที่แบบ หลุดแบบเต็มแท่งนะ อันนี้คือแบบหลุดมาถามว่าเป็นช่วงช่วงหนึ่งเป็นการพักตัว แต่ตรงเนี้ยมีการหลุดแบบเต็มแท่งแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทองหลุดตรงนี้ อ่า ทองเนี่ย รอเส้นสีเหลือง ถ้ามันมาแถวๆเส้นสีเหลืองเนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีโอกาสที่จะ กลับตัวได้แหละ หรือถ้าเกิดเส้นสีเขียวเนี่ยเรียกว่าบอกเลยว่าหลับตา L แบบจุดนั้นเรียกว่าทองมีโอกาสที่จะ ขึ้นเลย รอให้มันกลับตัวปุ๊บแถวๆเส้นเหลืองเส้นเขียวเนี่ย ทองเนี่ยมีโอกาสขึ้นอ่ะดูแถวๆตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแถวๆเส้นเหลืองเป็นไง ทองก็ขึ้น อันนี้แถวๆเส้นเหลืองเป็นไง พอมันกลับตัว พอเส้นเนี้ยมันกลับตัวปุ๊บ อ่ะมันก็เป็นไง ก็ทองก็เริ่มขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเป็นเส้นเขียวก็เป็นไงครับ ทองก็จะเริ่มขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับแบบนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นทองก็ทองก็รอก่อน รอก่อน รอก่อนหมายความว่ายังไง รอก่อนหมายความว่า รอให้มันชัดเจนมากกว่านี้ ถามว่าตอนนี้จะ short ไหม อืม ถ้าเกิด short เนี่ย นะ ถ้าเกิดจะ short ทองนะตอนเนี้ย ขอตอนนี้พันหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดจะ short เนี่ย ถ้ามันเบรกตรงเนี้ยหนึ่งพันเก้าร้อยสิบโอ้สามสิบเหรียญเลยนะสามสิบสี่สิบเหรียญ ไม่เอาดีกว่า ไม่ควร short เพราะ stop ไกลไปนะ ถ้าเกิดจะ short เนี่ย อ่าให้มา short ด้านบนแถวๆแนวต้านเนี่ยให้มา short แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมงงก็คือ wick ขึ้น เดี๋ยวเราต้องไปดูดอลลาร์กับ bond ก่อนนะ ต้องไปดูดอลลาร์กับ bond ก่อนว่าเป็นเป็นยังไงนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูสินค้าใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคต จันหน้าไม่ใช่จันหน้า จันอีกจันหนึ่งเพราะจันที่ถึงนี้คือจันที่ถึงนี้ใช่ไหมเรียกว่าจันหน้านู้นแล้วกัน จันที่เก้าจันที่เก้านะ เดี๋ยวจะมี product silver มานะ silver ก็ก็เป็นอีก product หนึ่งที่เรียกว่า เคลื่อนไหวคล้ายทอง เคลื่อนไหวคล้ายทองนะครับ วางเงินต่ำกว่าทอง วางเงินน้อยกว่าทองนะครับ ค่าคอมก็ถูกกว่าทอง อ่ะประมาณนี้ทุกอย่างแบบดีหมดเลยนะ ดีหมด มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือ มันมีความผันผวนเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าความผันผวนเยอะไปนิดนึงเนี่ย ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบ สินค้าที่มีความผันผวน แปลว่าขึ้นแรงลงแรงอย่างเงี้ย ขึ้นแรงลงเร็วอะไรต่างๆนานา มันก็จะเป็นไง เป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราไม่อึดอัด เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต่อไปเนี่ยเราจะใช้เรื่องของ asset allocation ได้ดีขึ้น โอเคไหม เราจะใช้เรื่องของ asset allocation ได้ดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะมีหลาย product แล้วไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ เอยมี จี โอ มี silver นะครับ แล้วก็มีเอ่อ combo มี option มี ยู เอส ดี เป็นไง product หลากหลาย ขอแค่ข้อเดียวเลย เราต้องเข้าใจใน product นั้น ลงทุนให้ถูก ลงทุนให้เป็น เข้าใจใน product เราขึ้นอยู่ว่าเราจะหยิบ product ไหนมาใช้ในตอนเหตุการณ์แบบไหนนั่นเอง โอเคไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ อืม ต่อมา Silver เนี่ย silver ก็เหมือนกันนะ silver ก็จะเริ่มลงแล้วนะ เห็นไหม silver เนี่ยมันมีขึ้นมาแล้วไม่ผ่านก่อนรอบหนึ่งถูกไหมครับ อ่ามันก็เป็นไงก็ลงมาหลุด low นี้ก็ยิ่งชัดหลุดตรงเนี้ยนะครับก็จะยิ่งชัดลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น silver ก็มีโอกาสลงต่อแบบนี้นั่นเองเนาะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวเซตกันมั่งมาดูเซตกันก่อนนะครับ อ่ะมาดู SET time frame week อ่ะผมบอกไว้เสมอว่าเนี่ยผมเขียนตั้งแต่วันที่อะไหรสิบสองเดือนเก้าอันนี้เดือนอะไรเดือนสิบละ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเอ่อลงมาแถวๆได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยแถวๆนี้อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยแถวๆเส้นเนี้ยเป็นไงหลับตาก็คือกั้นใจกั้นใจซื้อได้รับได้เรียกว่ารับได้แล้วกันนะแต่ถ้าเกิดพันห้าสิบห้า พันห้าสิบห้าก็คือแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดลงมาแถวๆพันห้าสิบห้าก็เป็นไงหลับตาซื้อได้เลยหลับตาซื้อแต่ต้องขอให้ถูกนะต้องพิมพ์ให้ถูกต่างๆนะผมเชื่อว่าตรงแถวๆพันห้าสิบห้าเนี่ย index จะมีโอกาสที่กลับตัวได้ละแต่ยังไม่ได้บอกว่าตลาดจะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะแต่ตรงนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ได้มี rebound ปื๊ดขึ้นมายาวๆแล้วก็ลงต่อแบบนี้โอเคไหมครับ เนาะแต่ถามว่าตรงไหนผมมองว่าตรงเนี้ยแถวๆพันพันตรงเนี้ยตรงเนี้ยเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นแนวรับที่เรียกว่า strong และ strong แล้วมีสองสามเส้นมารวมรวมกันแบบเนี้ยอืมเหมือนอย่างตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คือแนวต้านที่ strong เลยคือหนึ่ง สอง สามโหสามเส้นเป็นไง strong มากเลยถูกไหมผ่านอาจจะติดติดแถวๆนี้นะครับประมาณนี้อ่ะเนาะเพราะมันมันแต่ถ้าเกิดเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่ง ลงมาถึงนี้เห็นไหมถ้าเกิดไอ้เส้นเนี้ย ลงมาถึงเส้นเหลืองนี้ได้เป็นไงจุดที่ผมบอกว่าต้องขึ้นแน่เนี่ย ก็มีอยู่ก็มีแน่นอนอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ time frame day นะครับ time frame day time frame day เนี่ย ก็บอก ก็บอกว่าอะไร จริงๆแล้วก็ดูแบบมันลงเรื่อยๆเป็นสารวันเต้ลงเต้ลงเต้ลงเรื่อยๆจริงๆการทำมันแบบเนี้ยเออเรื่องของ one direction ก็ดีถูกไหมยิ่งเซตเป็นแบบนี้ one direction เพราะเรามี one direction อยู่ถูกไหม ลูกค้าหลายท่านงงว่า one direction คืออะไรอ่ะ เรามี strategy ที่เราไว้เทรดแบบ one direction one direction คือในหนึ่งไตรมาสเนี่ยเราจะเทรดเพียงแค่หน้าเดียว เห็นไหมขึ้นมาเด้ง short เด้งเราก็บอกเลยว่าจะเด้งตรงจุดไหนจะ short ตรงจุดไหนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคเนาะ อ่ะต่อมา ต่อมามาดูตัว Set fifty Future นะครับ เอส ห้าสิบ underscore con โอ ไอ มาดู time frame week ก่อน time frame อ่านี่ time frame week เริ่มหลุดเส้นนี้แล้วเห็นไหมเริ่มหลุดกรอบนี้แล้วถามว่าถ้าเกิดมันจะลงมาเล่นมันจะเล่นกรอบไหนกรอบล่างนี้ครับเจ็ดร้อย อ่าเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยผมบอกไว้ว่าอะไร เสี่ยงนี้ L ที่เจ็ดอ๋อเฮ้ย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  อ่ะ ผมบอกว่า L เสี่ยงนิดๆคือ เจ็ดหกเจ็ดจุดหก นะเจ็ดหกเจ็ดนี่นี่เจ็ดหกเจ็ดเนี่ยนะมันก็มีเป็นไงแถวๆนี้นะครับขึ้นไปมีขึ้นมาอยู่เห็นไหมนี่จากตรงนี้นะเจ็ดหกเจ็ดลงมา low เท่าไหร่แท่งนี้ low เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดศูนย์นะเกือบถึงเกือบถึง นี่ตรงนี้ก็เป็นไงครับลงมา ต่ำแล้วนะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นไงเสี่ยง L L เนี่ยเสี่ยงนิดๆนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดจะแบบกลั้นใจ L ถือนี่คือถือยาวๆเลยนะตอนนี้ก็เหลือกรอบนี้อ่ะเดี๋ยวผมแก้อ่ะเรียกว่าไปแก้ตรงนี้ก่อนนะ เรียกว่า มาแก้ไขอ่าเพราะมันเรียกว่ามันจบไปแล้วอันหนึ่งก็คือ กลั้นใจ L ถือ L นี่อ่ะตรงนี้เลยโอ้ยแป๊บหนึ่ง กลั้นใจถือ L ก็คือตรงนี้นะครับก็คือแถวๆหกแปดหนึ่งจุดเจ็ด หกแปดหนึ่งไงแถวๆนี้แถวๆเส้นล่างนี้อ่ะลงมาต่ำกว่านิดนึงนะแถวๆนี้ นะครับก็ลองดูไว้ว่าหกแปดหนึ่งจะลงมาถึงไหมนะครับเขียนวันที่เดียวกันสิบสองเดือนเก้าประมาณนี้นะตอนนี้ผมก็มองว่าอ่ะกรอบล่างแนวรับอยู่ที่เจ็ดร้อยจุดอ่ะประมาณแถวๆเจ็ดร้อยแล้วกัน time frame day time frame day ก็ยังลงต่อเห็นไหมยังสวยถ้ามันจริงๆเนี่ยลองดูเส้นนี้ก็ได้เนี่ยถ้ามัน break เส้น trend line สองเส้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีทั้ง moving average มีทั้ง trend line เนี่ยถ้ามัน break สองเส้นได้แปลว่าขาลงน่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มแบบเรียกว่า ใกล้จบแล้วโอเคไหมขาลงน่าจะเริ่มใกล้จบแล้วประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม เนาะอ่ะ ต่อมาต่อมา อ่าเราพูด เส้นไปแล้วพูดทองแล้วเรามาดูต่างประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับ มาดูเรื่องของตัว dollar index โอ้นี่ไงอันดับแรก dollar index เป็นไงขึ้นนี่ dollar index เริ่มขึ้นแล้วเก้าสิบสี่กว่าแล้ว เก้าสิบสี่กว่าแล้ว dollar index โอเคไหม dollar index เริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ทีนี้พอ dollar index เริ่มขึ้นเราไปดูเรื่องของ อ่า ค่าเงินนิดนึงอ่ะ อ่านี่ค่าเงินเป็นไง ลงมาแล้วอ่าใครที่ได้ short ค่าเงินมาใครที่ได้ short ยู เอส ดี มาเป็นไง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่าเงินก็เป็นไงครับลงมาแล้วต่ำเรียกว่า สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ กว่าแล้วนะจริงๆเนี่ยระหว่างวันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าระหว่างวันเนี่ยมันมีขึ้นไปอยู่นะเนี่ยจริงๆมันเนี่ยมันขึ้นมานะมันก็ลงมาปุ๊บปุ๊บแล้วเพราะฉะนั้นถามว่า ค่าค่าเงินก็ยังเป็นเทรนด์อยู่นะยังเป็นเหมือนกับ side ไม่ใช่เป็นเทรนด์เรียกว่าเป็นเป็นกรอบ sideway แล้วกันเป็น กรอบ sideway ดีกว่าเรียกว่าเป็นกรอบ sideway ดีกว่าประมาณนี้นะกรอบล่างก็ประมาณสักสามสิบเอ็ดถ้วนๆแล้วกันสามสิบเอ็ดถ้วนอ่ะประมาณนี้ มาดูยางพารานิดนึงอ่ะยางพารายางพาราเริ่มเห็นไหมยางพารามันเบรกมาปุ๊บไปไงดีดปิ้ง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 เห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยางพาราก็จะเข้ามาเทรดในตลาดบ้านเราได้ละนะครับเดี๋ยวยางพารารอสักแป๊บนึงเทรดเป็นแบบตลาดโตคอมเลยนะ ตลาดโตคอมเลยนะครับ นะครับเทรดราคาแบบเยนเลยราคาเยนไม่ใช่ราคาไทยบาทไม่ต้องคอนวง convert อะไรให้วุ่นวายละไม่ต้องไม่ต้องทำเลยนะครับเทรดเป็นแบบนี้เลยเนี่ยสองร้อยห้าสิบเยนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ rate แบบนี้เลย silver ก็เทรดเป็น ยู เอส ดี เลยง่ายไหมเหมือน จี โอ เลยนะไม่ต้อง convert อะไรต่างๆนานาแล้วขอเพียงแค่อย่างเดียวขอ market maker นะถ้ามี market maker รับรองว่ายังไงสภาพคล่องก็มานะนะสภาพคล่องมีสภาพคล่องเนี่ยเรียกว่า อ่าไปได้ไกลไปได้ไกลตลาดเนี่ย จริงๆแล้วตลาดเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ตลาดจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่ Market Maker ถ้าไม่มี Market Maker เป็นไง ถ้าไม่มี Market Maker ความที่มันจะโอกาสที่มันจะเกิดเนี่ยก็ยาก โอกาสที่มันจะเกิดมันจะยากมาก เพราะมันไม่มีคนเทรด หรือไม่มีไม่รู้จะ match กับราคาแบบไหนนั่นเองนะครับ แบบนี้ อืมเดี๋ยวเรามาเราดูจาการ์ตานิดหนึ่งจาการ์ตาเนี่ยก็เรียกว่าอ่า ยังไม่ชัด sideway ฟิลิปปินส์อ่ะฟิลิปปินส์เบรกมาแล้วเห็นไหมฟิลิปปินส์เฮ้ยเริ่มฟิลิปปินส์ดูโอเคนะ แล้วก็มีการเหมือนกับจะพยายามเบรกมาแล้วจะไปต่อนะครับ แบบนี้ มาดูไทยบาทที่กับฮ่องกงอ่ะไทยบาทที่กับฮ่องกงบาทเราเริ่มแข็งขึ้นเห็นไหมเออแปลกๆเนาะเงิน หรือว่า flow มันจะเข้า หรือว่า flow มันจะเข้า ช่วงนี้เออ flow มันจะเข้ามาซื้อหุ้นซื้อกองทุนซื้อตราสารหรือเปล่านะ flow มันจะมาหรือเปล่า นะครับ แปลกแปลก หุ้นลงแต่ค่าเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้นนะค่าเงินบาทเริ่มแข็งเนี่ยเพราะเนี่ยเทียบกับฮ่องกงบ้านเราก็แข็ง เทียบกับลาวล่ะ ลาวเราก็แข็งนะเพราะหนึ่งบาทเราแลกลาวได้เป็นไงสองร้อยสองร้อยเจ็ดสองร้อยเก้าสิบกว่ากลีบเลยนะ สิงคโปร์เราก็แข็งอ๋อเราแข็งกว่าสิงคโปร์แข็งกว่าฮ่องกงแข็งกว่าลาวอ่ะเป็นไง ความแข็ง เราเรียกว่าแข็งค่าเริ่มชัดแล้วไต้หวันไต้หวันเราก็แบบนิดนึงนิดนึงนะ bias นิดนึง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ตึงนึงอ่ะแปลว่าสุดท้ายห้าในสามในห้าเราแข็งค่ากว่าสามสามในห้าแล้วก็แข็งแบบแรงๆประเทศอื่นๆสี่ห้าเนี่ยคืออ่อนๆแข็งค่าแบบอ่อนๆมาดูเอ่อเซี่ยงไฮ้ Composite เซี่ยงไฮ้ Composite ก็เป็นไงก็ย่อลงมา ย่อลงมา มาดู ซี เอส ไอ สามร้อยก็เป็นไงครับก็ย่อลงมันยังไม่ชัดยังไม่ชัดยังไม่ชัดทองแดงอ่ะทองแดงก็ ทองแดงก็ยัง อ่ะขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาก่อนนะสาม สามจุดศูนย์สี่ สามจุดศูนย์สี่ ทองแดงก็ อืม ยังไม่ยังไม่มีอะไรมากมายนะหลังจากที่มัน break trend นี้มาปุ๊บมันก็ จบเลยก็จบเลยนะครับก็จบ มาดู bond bond อ่าบอลนี่ไงอาจจะเป็นตัวนี้แหละที่ทำให้ VIX ขึ้นแต่ทองไม่ขึ้นนะทองดันทะลึ่งลงด้วยเพราะว่าเอ่อดอลลาร์เริ่มแข็งค่าพอดอลลาร์เริ่มแข็งค่า เออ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  อ่ะแล้วเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งผมตอนนี้ผมก็เริ่ม ตอนนี้หลายๆหลายๆตลาด ทำให้ผมเริ่มสับสนแล้วนะ นะเริ่มสับสนกับตลาดนะไม่ใช่สับสนกับตัวเอง สับสนกับตลาดว่า ว่าอะไร ดอลลาร์แข็งปกติดอลลาร์แข็งเนี่ยเนื่องจากบาทกับ ดอลลาร์เนี่ยมันมันคู่กัน ดอลลาร์แข็งเนี่ยจริงๆบาทต้องอ่อน แต่บาทก็เป็นไงบาทก็แข็ง บาทแข็งเสร็จปุ๊บอ่ะ หุ้นก็ลง นะบาทแข็งหุ้นก็ลง โอเคไหมอันนี้ก็เรื่องเรื่องเรื่องงงเรื่องหนึ่งนะว่าเออมันสรุปแล้วมันยังไงเนี่ยมันยังไงนะครับมาดู bond bond ก็เออ bond ก็เริ่มเริ่มไต่เริ่มไต่ระดับขึ้นมาแล้วพอ bond ขึ้นพอดอลลาร์ขึ้น VIX ขึ้นขึ้นหมดเลยขึ้นทั้งหมดเลยนะ งงไปอีกแต่ทองลงนะทองลงเพราะว่ามันขัดแย้งกันงานดอลลาร์ดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็บอลก็เริ่มรู้สึกแบบ เริ่มขึ้นมานะครับ VIX ขึ้นจริงแต่ ผมเดาว่า มีการขายทองไปซื้อบอล โอเคไหม มีการขายทองไปซื้อบอล นะครับ ประมาณนี้ โอเคไหม บอลไทยยังนิ่งๆอยู่ บอลไทยยังนิ่งๆอยู่นะครับ เอ่อ ยู เอส กับ China ยู เอส กับ China เนี่ยก็ยัง จีนก็ยังแข็งค่าขึ้นมาเรื่อยๆนะ จีนก็ยังแข็งค่า แต่ตอนนี้จีนเริ่มจะตรงตรงมาตรงนี้แหละ ที่เป็นแนวรับตรงนี้ละ อ่า เพราะตรงนี้จีนมีโอกาสที่จะ rebound อ่า หมายถึงว่าจีนมีโอกาสที่จะอ่อนค่าแล้วกัน จากที่หนึ่ง ยู เอส แลกจีนได้เป็นไงน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้จีนอาจจะแบบ อาจจะเริ่มอ่อนค่าลงก่อนได้ เพราะมันแบบมันลงมาแบบโห ในรอบเท่าไหร่เนี่ย จากจากจากที่มันลงมาต่ำสุดรอบนี้ ประมาณสักปีกว่า ปีกว่าแล้ว นะครับ ถ้านับตั้งแต่ตรงนี้ก็ประมาณ ปีกว่าเลย ประมาณปีกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้น เรียกว่า ค่าเงินจีนแข็งค่าขึ้นในรอบปีกว่าเลยนะ เทียบกับ ยู เอส นะ เทียบกับ cross กับ ยู เอส นั่นเองนะครับ มาดูถั่วเหลือง ถั่วเหลือง soybean ถั่วเหลืองหลังจากที่มันเบรกไปปุ๊บไปไง มีการย่อลงมา แต่ถามว่าถั่วเหลืองตอนเนี้ย อ่ะ มันอาจจะเป็นการ pull back กลับมานะ นี่เป็นการเบรกปุ๊บ ย่อย่อ ถ้าเกิดยังไม่หลุดตรงนี้นะ ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ นี่เส้นตรงนี้จุดนี้เลยนะ เท่าไหร่ครับ ประมาณ อ่า หนึ่งศูนย์สี่แปดจุดเจ็ดห้า ถ้ายังไม่หยุดตรงนี้ ก็เป็นไง ก็อาจจะถือว่า อ่า เป็นแนวรับที่ดีได้นะ ถ้าเกิดหลุดนี่คือจบเลยนะ ถั่วเหลืองจบเลยนะครับ มาดู โอ้ค่าถ่านหิน ถ่านหินนี่มานะ ถ่านหินมา บ้านปูนี่ก็มีโอกาสที่จะมาอีกนะ แอบไปดูบ้านปูหน่อย อ่า บ้านปูนี่ มีโอกาสที่จะ ขึ้นได้ หายใจหายคอได้หน่อยนะ บ้านปูนะ อ่า ยิ่งถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้โห ถ่านหินก็จะเริ่มมาแล้วอ๋อเพราะมันจะเริ่มใกล้หน้าหนาวแล้วไง การใช้ถ่านหินก็จะ ก็จะมีมากขึ้นนะครับ ก็จะมีมากขึ้น ยู เอส กับไทยบาท อ่า เอ้ย อี ยู กับไทยบาท อี ยู อ่า อย่างที่บอกว่าไทยบาทเริ่มแข็งค่าจริง อี ยู ก็ไม่รอดเห็นไหม อี ยู ก็เป็นไง ก็ร่วง โอเคไหม อี ยู ก็ร่วง นะ ไทยบาทเทียบกับฟิลิปปินส์ก็ ก็แข็ง บ้านเราก็แข็งกว่าฟิลิปปินส์ บ้านเราก็แข็งกว่าอินโด flow เข้าอินโดไหม flow ไม่ได้เข้าอินโด flow ไม่ได้เข้าฟิลิปปินส์ โอ้ แต่ ยู เอส กับตุรกีนี่ Turkish ไปไกลเลยนะ Turkish นี่อ่อนค่าหนักมากเลยนะครับ เซ็ตจบแล้วนะ ประมาณนี้เรียกว่า cover cover หลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค อย่าลืมว่า One Direction เนี่ย เราจะถือกันจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะ One Direction เราจะถึงสิ้นเดือนพฤศจิกา แล้วภายในสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย เราก็จะมาคุยกลยุทธ์ใหม่ ว่ายังเป็นกลยุทธ์เด้ง short ไหม หรือเราจะ One Direction เนี่ยจะเป็นแบบไหน เราจะเด้ง short ที่เลเวลไหน เราจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรต่างๆนานาอย่างไร โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านไหนที่ พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าอยู่แล้ว แล้วมีเรื่องของมุมมองการเทรดยังไง ก็แล้วแต่มาลองมาดูได้ว่าเอ้ย One Direction มันมันดีจริงไหม มันใช้ยังไง แล้วก็ พอพฤศจิกาเนี่ย จริงๆแล้วในช่วงพฤศจิกาเนี่ยมันจะเป็นสล็อตเลยนะ พฤศจิกาเนี่ย เราปิด One Direction เราจะได้เงินมาทั้งเงินต้นทุนทั้งกำไร เราก็จะเอาไปเทรดในเดือนธันวา ธันวาเราก็จะเทรดตัว combo พอเราเทรด combo เสร็จปุ๊บ ถามว่าทำไมไม่เอาไว้ One Direction คือเหมือนกับมันเป็นการยืมเงิน เป็นการยืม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 เงินของตัวเองนะยืมยืมเงินของพอร์ต ก็คือจริงๆพอร์ตนั้นเราอาจจะเอาไว้เทรดแบบ One Direction แต่ในช่วงเดือนธันวาเนี่ย One Direction ยังเทรดไม่หมดหรอก มันเทรดหลายๆคนยังไม่เรียกว่ายังไม่ยังไม่ครบหรอก ยังไม่หลายไม้หรอก อ่ะ แล้วก็เอายืมมาเปิด เพราะเนื่องจากการเทรด combo เนี่ยใช้ เอ เอ็ม ต่ำ ใช้ เอ เอ็ม น้อยมาก ใช้ เอ เอ็ม น้อย โอเคไหมครับ เพราะพอมันใช้ เอ เอ็ม น้อยเสร็จปุ๊บ มันก็เป็นไง อ่า เอามาเอามาเทรด combo ได้สถานะเยอะขึ้นก็จะได้กำไรอีก พอธันวาปุ๊บ อ่ามันก็จะมีการเปิดสถานะไปแล้วก็คืนไปคืนไป อะไรแบบนี้ พอครบพอครบสิ้นเดือนธันวาไปไง combo ก็เลิก ไอตัว One Direction ก็ได้เงินคืนไปหมดเลย นึกออกไหม ประมาณนี้แหละที่ที่ผมต้องแบบหลีกเลี่ยงว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาให้ตรงไตรมาสตรงเดือน นี่แหละมันเป็นสล็อตแบบนี้ นึกออกไหมครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจตัว One Direction ตัว Combo ก็ก็ติดต่อน้องทีมงานได้สอบถามน้องได้เลยว่ามันคือยังไงฟรีด้วยนะฟรีด้วยบอกเลย หลายๆอย่างที่ทำมาเนี่ยตอนนี้แทบไม่ได้ไม่มีมีคิดแค่ค่าเดียวค่าคอม อย่างอื่นไม่มีเลย อย่างอื่นไม่มีเลยนะคิดค่าคอมครับไม่มีค่าบริการไม่มีค่าโมเดล ไม่มีค่า subscribe นะให้ใช้ฟรี ให้ใช้ฟรีจริงๆโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนแล้ว วันนี้ไม่มีชมพู่ไม่มีชมพู่นะวันนี้มีแค่รายการเดียวเลยคิดก่อนเทรดโอเคงั้นไม่ต้องขอบคุณและสวัสดีพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้ากับรายการไอเออไม่ใช่กับรายการคิดก็เอ่อ Idea Trade Time Idea Trade Time กับช่วงของ Idea Trade นะครับคิดก่อนเทรดแล้วก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เป็นเรื่องของ Idea Trade ยามเช้า Podcast นั่นเองโอเคงั้นไม่ต้องขอบคุณและสวัสดีพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าโอเคสวัสดีครับ